สี่แยกพระราม9นะครับ ก็มีห้าง ฟอร์จูนทาวน์นะครับด้านซ้าย ด้านขวานี่มีเซ็นทรัลพระราม9นะครับ สมัยก่อนนี่มีห้างเยาฮันห้างจัดโก้นะ แถวรัชดานะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ ตำแหน่งไหนนะครับมันเปลี่ยนไปหมดนะ เดี๋ยวนี้ก็เหลือเป็นฟอร์จูนทาวน์ ห้างฟอร์จูนทาวน์ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆชื่อหลายหุ้นส่วนนะครับเข้ามาทำ อยู่ในห้างเดียวกันนะมีบิ๊กซีมีโลตัสมีอะไรพวกนี้นะ ท็อป ด้านขวาก็เป็นเซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลพระราม9มีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับถนนเส้นนี้ ถนนรัชดาภิเษกนะครับ จากแยกพระราม9ก็เพิ่งส่งงานเสร็จนะครับขับแก๊ป วันนี้ก็ออกจากบ้าน 11 โมงนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งนะ เพิ่งรับไป1งานนะครับเพิ่งได้งาน ไปเที่ยวเดียวเองนะ ก็ไปเรื่อยๆนะครับงานมันจะเริ่มเยอะก็ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเช้าช่วงกลางวันไม่เท่าไหร่นะครับ จะเริ่มงานก็จะเริ่มมี ส่งโน่นนี่นั่นกันก็ช่วงบ่ายจะเยอะนะแต่ว่าช่วงบ่ายนี่งานจะเยอะกว่า แต่มันก็ไปเจอรถติดอีกนะ ที่มีห้างมีอะไรขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ เรามันไม่ใช่คนชอบเที่ยวนะเลยไม่รู้ว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีตลาดจอร์จแฟร์นะครับอยู่ ทางด้านซ้ายนะ นี่นะครับด้านซ้ายนี่เป็นตลาดจอร์จแฟร์นะ ไม่รู้ว่าเขาขายอะไรมั่งข้างในไม่เคยมาเที่ยวนะครับ รัชดานะครับ ก็ดูรถดูถนนนะครับดูการจราจรในกรุงเทพนะครับวันนี้ วันศุกร์นะครับวันที่ถ่ายอยู่นี้นะ แยกเทียมร่วมมิตรนะครับ เลี้ยวขวาไป ประชาอุทิศไป พระราม 9นะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับถนนรัชดาเนี่ยดูต้นไม้เข้าปลูกสวยงามมากเลยนะ ตรงเกาะกลางนะครับ ขนาดพอดีพอดีนะครับต้นไม้ ใบเขียวนะครับของแท้นะครับไม่ใช่ต้นไม้ปลอมนะ ต้นไม้จริงนะครับกำลัง ใบใหม่ก็ ปลีออกมานะครับผลิใบนะฤดูผลิใบนะครับใบผลิ ฤดูใบไม้ผลินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางลอดนะครับ อุโมงค์สั้นๆนะครับ แยก ห้วยขวาง ก็มีเมฆเยอะนะครับแดดก็ ออกไม่แรงนะแต่อากาศร้อนนะครับ36 องศานะนอกรถเนี่ยถือว่าร้อน แบบแสบๆเลยล่ะ อันนี้ทางลอดนะครับใต้ทางแยกห้วยขวางนะครับ ก็ไม่มีจุดหมายปลายทางนะครับถ้าเราไม่ได้รับงานไม่มีงานเนี่ยเราก็ขับไปเรื่อยๆบางทีก็จอดมั่งนะครับบางทีก็ขับไปเรื่อยๆเล่นๆถ่ายคลิปไปนะครับ ดูการจราจรนะครับดูรถดูถนนนะครับ ถนนรัชดาภิเษก ก็เป็นหนึ่งในถนนวงแหวนนะครับวงแหวนรอบในนะ ลาดพร้าวนะครับพหลโยธินก็ตรงไป ตรงนี้ก็จะเป็นทางลอดนะครับใต้แยก สุทธิสารนะครับ สุทธิสารวินิจฉัยนะ รัชดาสุทธิสารนะครับนี่เป็นอุโมงค์ทางลอดนะครับแยก สุทธิสารนะ สำหรับถนนรัชดานี่ก็ ยาวไปนะครับนู่นถึงวิภาวดี ไปสิ้นสุดนู่นนะครับแยก วงสว่างนะครับต่อด้วยถนนวงสว่าง ไปจรัญ ต้นไม้ตรงเกาะกลางนะครับถือว่าเป็นแนว ปลูกได้สวยดีนะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นแยกลาดพร้าวนะครับ ลาดพร้าวสุดที่ลาดพร้าวรัชดานะครับ เลี้ยวขวานี่ไปบางกะปินะ แยกหน้านี้นะครับ เลี้ยวซ้ายไป สะพานควายไปพหลโยธิน ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ผมจะเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับ สี่แยกรัชดาลาดพร้าว
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนลาดพร้าว
เลี้ยวซ้ายนะครับเข้าถนนลาดพร้าวนะครับ พอดีมีงานเข้ามาเดี๋ยวจะเข้าไปรับงานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้นะครับ
อีก100 เมตร เลี้ยวซ้ายทางสองเข้าสู่ซอยลาดพร้าว
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ
26
สวัสดีครับ